อรุณสวัสดิ์ เอ๊ะสายละ น้องวัวกินหญ้าวันนี้ไม่ได้เอาวัวออก เพราะว่ามีหญ้าอภินันทนาการจากพี่นุกมา นี่ นี่ เฮ้ยพี่ตั๊กแตนไม่ใช่ป้า เขาไม่มีป้า
เพื่อนธนทรัพย์ เสียกับ
นี่ กินเยอะๆโตไวๆนะจ๊ะเด็กๆ
รับศึกษาฝึกงานด้วยเลี้ยงวัวปั่นขี้วัวเพาะผักเลี้ยงดู
นี่
ถ่ายไปอาจารย์หน่อยเลย
<laughs>